คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ
โอเคกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมครับกับช่อง My Army ครับผมมาครับวันนี้เรามากันในรอบเย็นนะครับสำหรับช่วง Lucky Time ครับเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันหน่อยดีกว่าว่าเขาแจ้งเกมอะไรกันเข้ามาบ้างครับผม สำหรับในรอบเย็นนี้นะครับเจสนวยเป็นคนแจ้งมานะครับเพื่อนๆครับก็ค่าย PG นะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด4เกมครับ PP อีก4เกมแล้วก็ Joker อีก4เกมนะครับผม มาเดี๋ยวอัปเดตสมาชิกในรอบเย็นกันหน่อยครับเพื่อนๆสำหรับสมาชิกในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับตอนนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วนะครับตอนนี้กลุ่ม1กลุ่ม2ครับเต็ม 2,000 คนเป็นที่เรียบร้อยครับผมกลุ่ม3ตอนนี้อยู่ที่ 1,330 คนครับเพื่อนๆครับแล้วก็กลุ่มน้องใหม่ของผมครับตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด3กลุ่มแล้วโอ้โหดูครับสมาชิกรวมกันทุกกลุ่มนี่โอ้โห 9,000 กว่าคนเข้าไปแล้วครับเพื่อนๆครับ เพิ่มขึ้นทุกๆวันจริงครับ มาเดี๋ยวให้ดูรีวิวในกลุ่มกันสักหน่อยละกันนะครับผม สำหรับในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่จะมีเพื่อนๆนะครับมาคอยแชร์เทคนิควิธีการเล่นเกมต่างๆค่ายต่างๆกันตลอดทั้งวันครับแล้วก็จะมีบอกครับถึงช่วงเวลานะครับว่าเวลาไหนครับที่เกมมันกำลังจ่ายเกมไหนเกมมันกำลังแจกอยู่นะครับถึงมันจะไม่ 100% นะครับแต่ก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับหรืออยากจะเข้ามาแชร์เทคนิคแบ่งปันเทคนิคกันในกลุ่มนะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ครับผม โอเคมาครับสำหรับในรอบเย็นนี้ครับนะ ก็วันนี้เป็นวันอัปเดตพอดีนะเดี๋ยวหลังจากที่เมื่อวานนะครับมันอัปเดตไปแล้ว1รอบนะในการเอา bet 1 บาทออกไปนะครับเพื่อนๆครับก็ สำหรับสายทุนน้อยก็อาจจะมีร้องไห้กันบ้างนะครับเพื่อนๆครับแต่ไม่เป็นไรครับมาวันนี้อัปเดตมาอีก1รอบครับเดี๋ยวผมขอไปซ้ำกันที่เกมเดิมแล้วกันนะสำหรับเกม อาแปะ caishen wins ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังอัปเดตมาวันนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอีกหรือเปล่านะสำหรับในตัวเกมครับโอเคก่อนจะรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำว่าให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผมโอเคเมื่อพร้อมกันแล้วก็ไปเจอกันในเกมอาแปะ caishen wins เลยครับ โอเคมาครับเราก็มาอยู่กันในหน้าเกมอาแปะ caishen wins นะครับทุกท่านครับก็เช่นเดิมนะครับนะหลังอัปเดตมาจะให้ไปลองเกมไหนก็ ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องมาลูกรักอีกแล้วครับเพื่อนๆครับมาสับกับรอบนี้ครับพกทุนมาที่ 1,400 กว่าบาทนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวผมขอ เช็คดวงก่อนแล้วกันนะสัก1ไม้ครับเราเริ่มกันที่ bet 6 บาทนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหเหี้ย คำนวณหายเงียบเลยว่ะโอเคมาเริ่มมาครับ รอคอมโบนะ โอ้โหมา ฮึบ เอามา โอ้โหเพื่อนครับ คำนวณอย่างเดียวคอมโบไม่มีเลยฮะโอเคมา วายตั้งเชื่อมไม่เชื่อมครับผมดอกนี้ได้คิวมาสวยครับผม ต่อไหมได้อยู่ไปเพื่อน เอ้ย มาครับรอบแรกของเราครับนะครับเช็คดวงก่อนนะสักหนึ่งรอบครับ มา โอเคหมุนผ่านครับ คูณ12ไป โอเคยังได้อยู่ครับอีกสักหนึ่งทีนะ เอ้ยมา รอบแรกครับคูณ14นะครับเพื่อนๆครับ เป็นการเช็คดวงก่อนนะ หลังอัปเดตมา กับเกมที่8ครับโอ้โห2หมุนผ่านครับเพื่อนๆครับไอ้เหี้ย3หมุนผ่านไปครับ คำนวณยังไม่มีครับผม <laughs> โอ้โหเหลือ3หมุนเพื่อนครับมาลูกเคได้มา142บาทครับผมไป ยังไงประทัดมาแบบนี้วายตั้งได้10ต่อเนื่องครับผม มาเพื่อน504บาทครับโอ้โหลูกเอโอ้โห 2,000 โอ้โห เอาว่ะไม้นี้ครับ2,746บาทครับเพื่อนๆครับอีก3หมุน เอาเรื่อง ไม้เช็คดวง อีก2หมุนครับแถมไม่แถม แถมไม่แถมเพื่อนแบบนี้มังกรมาโอ้โหวายตั้งแบบนี้ขอชิงชามช่องหนึ่ง โอ้โหชิงชามช่องหนึ่งเพื่อน ชิงชามช่องหนึ่งเพื่อนโอ้ยไม่ได้ครับลูกเคก็ได้โอ้โห ยังไง โอ้โหดอกนี้เพื่อนครับ ฟาดโอ้โห 4,048 บาทเพื่อนครับ โอ้โห มาไว จัดเพื่อนครับ ไม้เช็คดวงกู 4,000 เอ้ย 7,333 ครับผม เลิกครับ ไอ้เหี้ย มาไวจัดเพื่อนครับนะ โอเคขอไม่ต่อแล้วกันนะครับเพื่อนครับโอ้โหวันนี้ เรามากับดวงเต็มๆเลยครับเพื่อนครับกับรอบ Lucky Time ในรอบเย็นอีกแล้วนะครับนะโอเคถ้าเพื่อนชอบครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะแต่ก็ อย่างว่าครับ PG นะได้มาเราต้องหยุดครับเพื่อนๆครับโอเคสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายครับผม